กราบทักทายสบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ แก้วเขยไทยใภ้ลาวอีกแล้วเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนที่ว่าเฮาสิไปรับชมรับฟัง เรื่องที่มีสาระหรือบ่มีสาระมื้อนี้ ก็ฝากพี่น้องปองปายช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แก้วนำเด้อจ้าสิได้บ่พลาดทุกคลิปของ แก้วเขยไทยใภ้ลาวเนาะ ไปพี่น้องไปฟังกันเลยว่า การที่ว่าจดทะเบียนสมรสเนาะจากที่เฮาเฮาได้เล่าไปในคลิปคลิปทำอิฐเนาะ คลิปนั่นน่ะ แล้วเฮาสิมามาแชร์ต่อก็คือคลิปนี้ ที่ว่าไปเดินเรื่องทางฝั่งลาวเนาะแก้วสิเล่าละเอียดเลย เพราะว่าแก้วได้ เขียนไว้เบิดแล้วว่า ตัวเองไปเฮ็ดหยังแหน่แต่ละขั้นตอนมันมีอิหยังแหน่หั้นนะ เอกสารที่ว่าเฮาเฮาเตรียมเตรียมของฝั่งไทยแล้ว ทางของฝั่งไทยก็มีหนังสือรับรองความเป็นโสด ใบหย่าร้าง หนังสือรับรองประวัติอาชญากรรม สาม ใบรับรองแพทย์ สี่ สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน อ่า หนังสือเดินทาง ห้า หนังสือรับรองส่งตัวผู้หญิงลาวกลับบ้านเนาะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งพิเศษขึ้นมาก็คือ ถ้าเป็นผู้ชายเนาะจะต้องมีใบเกณฑ์ทหาร อันนี้แม่นขาดบ่ได้เลยเนาะจะต้องมีทุกคนจะต้องมีใบเกณฑ์ทหาร หลังจากที่ว่าเอกสารทางทางฝั่งไทยเนาะเราเตรียมเรียบร้อยเบิดทุกอย่างแล้วเราเอาเอกสารทั้งเบิดเนี่ย ไปรับรองอยู่กรมการกงสุลอยู่ อ่าอิหยังเนาะ กรมการกงสุลใหญ่เนาะอยู่แจ้งวัฒนะก่อนก่อนที่ว่าเราสิเอาเอกสารทั้งเบิดนี้กลับไปทางลาวเนาะกลับไปไปเฮ็ด ไปไปเพื่อว่าแนบเอกสารของฝั่งลาวอีกเนาะ จะต้องไปรับรองอยู่หั้นก่อนเพื่อความสะดวกของเราหั้นนะ มันจะได้เป็น แบบว่ามันง่ายง่ายกว่าที่ว่าเราเอากลับไปแล้ว มันบ่มีหลักฐานหยังเลยบ่ได้ผ่านหยังหั้นนะเราต้องไปรับรองอยู่หั้นก่อน รับรองแล้วก็คือเอาเอกสารทั้งเบิดกลับไปทางลาวเนาะ แล้วเราเอาเอกสารเอกสารเนี่ย เอกสารของ ของฝั่งไทยเนี่ย ขึ้นไปแขวงก่อนเนาะพี่น้องไปแขวงนี่ก็คือต้องไปปกสแขวง แผนกปกสแขวง เอาเอกสารทั้งเบิดนั่นไปยื่นเพิ่นเพิ่นจะให้แบบฟอร์มเรามาแบบฟอร์มก็คือ แบบฟอร์มมันจะมีมีอยู่ห้าหกอย่างนี่แหละที่ว่าจะเฮาจะต้องไปประกอบเอาหั้นนะ ก็คือจะจะต้องมันมันจะมีอันนี้เนาะ ของของทางลาวนี่จะมีแบบฟอร์มหนึ่ง ໜັງສືຮັບຮອງຄວາມເປັນໂສດ ແລ້ວກໍໃບຢ່າຮ້າງ ຄ້າຍໆກັນກັບຂອງທາງໄທເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືພໍ່ພໍ່ບ້ານຈະເປັນຜູ້ອອກໃຫ້ ເຊັນ ແລ້ວກໍປະທັບຕາໃຫ້ ກໍລະນີທີ່ວ່າຜູ້ໃດເຄີຍຈົດທະບຽນສົມລົດມາ ຈະຕ້ອງມີໃບຢ່າຮ້າງທີ່ວ່າພໍ່ບ້ານເພິ່ນໄດ້ເຊັນປະທັບຕາອີ່ຫຍັງ ຢືນຢັນຮັບຮອງໃຫ້ເນາະວ່າເຄີຍຢ່າ. ແຕ່ຖ້າວ່າໂສດກໍຈະມີໃບຮັບຮອງໂສດຈາກພໍ່ໃຫຍ່ບ້ານເຮັດໃຫ້ເຮົາຄືກັນເນາະ ເພິ່ນກໍຈະເຊັນແລ້ວກໍປະທັບຕາໃຫ້. ສອງ ໃບຮັບຮອງຖິ່ນທີ່ຢູ່. ໃບຮັບຮອງຖິ່ນທີ່ຢູ່ນີ້ຈະມີແຍກອອກມາເນາະ ແຍກອອກມານັ້ນກໍຄື ໜຶ່ງ ມີໃບຢັ້ງຢືນທີ່ຢູ່ ສອງ ສຳມະໂນຄົວ ສາມ ບັດປະຈຳຕົວປະຊາຊົນ ແລ້ວກະສຳເນົາພາສປອດເຮົາ ອ່າ ຈະຈະລວມຢູ່ໃນຂໍ້ສອງເນາະ. ມາຂໍ້ທີສາມກໍຄືໃບຂໍອະນຸຍາດຈາກຜູ້ປົກຄອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຈະມີແບບມາໃນແບບຟອມເລີຍ ເຮົາກໍຂຽນແລ້ວກໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ເຮົາເຊັນໃຫ້ ແລ້ວກໍມີພໍ່ບ້ານເຊັນປະທັບຕາໃຫ້ອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເພື່ອວ່າມັນຈະໄດ້ເປັນທາງການເນາະ. ສີ່ ໃບແຈ້ງໂທດເລກທີສາມ ອັນນີ້ກໍເຮັດຢູ່ແຂວງເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະມາມາມາແຈກແຈງຂັ້ນຕອນລະອຽດນຳຫຼັງເນາະ. ຫ້າ ໃບຮັບຮອງແພດ. ໃບຮັບຮອງແພດນີ້ຈະຕ້ອງເຮັດຢູ່ໂຮງໝໍແຂວງ ເຮັດຢູ່ໂຮງໝໍແຂວງເທົ່ານັ້ນເນາະ ຈະໄດ້ເປັນທາງການ ແລ້ວກໍແບບມັນຈະໄດ້ຜ່ານ. ຖ້າເຮັດຢູ່ໂຮງໝໍເມືອງ ຫຼືວ່າໂຮງໝໍຊຸມຊົນອີ່ຫຍັງບໍ່ໄດ້ ຈະຕ້ອງເຮັດຢູ່ໂຮງໝໍແຂວງ. ຫົກ ບົດສຳພາດຈາກຕຳຫຼວດເມືອງ ແລະ ແຂວງທີ່ຕົນຢູ່. ທຸກຄົນອາດຊິສົງໄສວ່າ ເອີ ມັນເລົ່າມາແລ້ວຫົກຂັ້ນຕອນນີ້ ມັນມັນໄປເລີ່ມອີ່ຫຍັງແດ່ ເຮັດຢູ່ຈຸດໃດແດ່ເນາະ. ແລະແກ້ວຈະມາເລົ່າໃຫ້ຟັງແຕ່ລະຂໍ້ແຕ່ລະຂໍ້ວ່າເຮົາເຮົາໄປເລີ່ມຈາກຈຸດໃດແດ່ເນາະ. ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນທີ່ແກ້ວແກ້ວໄປເຮັດນັ້ນກໍຄືແບບວ່າກໍງົມໄປເນາະ ເຮົາແບບໄປຫຼົບໜ້າຫຼົບຫຼັງ ຂຶ້ນໄປແຂວງແລ້ວກໍລົງມາເມືອງ ລົງມາເມືອງແລ້ວກໍໄປບ້ານ ຂຶ້ນໄປແຂວງອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຈະເສຍເວລາ. ແຕ່ນີ້ແກ້ວຈະມາແຊເລີຍວ່າ ເອີ ໄປແບບລວດດຽວ ໃຊ້ເວລາບໍ່ດົນພ້ອມ. ກໍຄືໜຶ່ງ ໜຶ່ງນີ້ແມ່ນເຮົາເອົາເອກະສານທີ່ວ່າຂອງຄົນໄທມາເນາະ ເອົາໄປເຮັດຢູ່ແຂວງເຮົາແຫຼະ ພະແນກນັ້ນແຫຼະ. ກະຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາໄປຍື່ນເອົາແບບຟອມອີ່ຫຍັງແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍເອົາເອກະສານຂອງສາມີເຮົານະ ຂອງຄົນໄທນັ້ນແຫຼະ ເອົາໄປແປ. ແປນີ້ກໍຄືໄປແປເອກະສານຢູ່ຢູ່ທີ່ແຂວງນັ້ນແຫຼະ. ຈະມັນແຕ່ລະແຂວງຈະມີມີພະແນກທີ່ວ່າເພິ່ນຮັບແປເອກະສານຂອງຕ່າງປະເທດເປັນພາສາລາວ ເພື່ອວ່າມາປະກອບຂອງເອກະສານເຮົານະ.
ในนี้ก็คืออย่างแก้วไปเฮ็ดก็คือไปแปล แต่ละแขวงมันสิมีมีทุกแขวงเนาะ น่าจะมีทุกแขวงแหละ เพราะว่าอยู่แขวงแก้วก็มี อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันกับบ่อนที่ว่าเราไปเฮ็ดใบแจ้งโทษเลยเนาะ ก็บ่ได้ไกลกันหลาย แก้วก็เอาไปเอาเอกสารนี่ไปแปลก่อน เอาไปไปแปลไว้ก่อน เพราะว่ามันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามหาห้ามื้อก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งหั้นนะ เราก็ต้องเอาเอานี่ไปแปลก่อน เพราะว่าเราขึ้นไปเทื่อเดียวมันจะได้บ่เสียเวลาเราเนาะ ไปหลายเทื่อก็เสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มพร้อม อันนี้ก็เอาไปแปลไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ค่าแปลก็ประมาณสามแสนหาห้าแสนพี่น้อง แล้วแต่ว่าแต่ละแขวงจะบ่คือกันเนาะ เราก็บ่รู้ แต่ว่าแขวงเรานี่ประมาณห้าแสนก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ สองใบแจ้งโทษ ใบแจ้งโทษนี่ไปเฮ็ดอยู่แขวง เราก็คือไปเฮ็ดพร้อมกับที่ว่าเราเอกเอาเอกสารทางฝั่งไทยนั่นไปขอแบบฟอร์มเลย เราก็ไปเฮ็ด อันนี้ก็เฮ็ดอยู่แขวงคือกัน อยู่ใบแจ้งโทษนี่หั้นเฮ็ดมื้อเดียวก็ได้ แบบว่าเราไปไปเฮ็ดยามมื้อเช้าจั่งซี้ ก็ขอเพิ่นเอาตอนตอนแลงก็ได้ เพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะ ก็แบบก็บอกเพิ่นว่า <laughs> น้องอยู่ไกลก็ขอแบบด่วนจั่งซี้นะ ก็มีแบบด่วนแบบท่าหลายมื้อจั่งซี้ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณห้าสิบพันแสนหนึ่ง ห้าสิบพันแสนหนึ่งเท่านั้นพี่น้อง บ่ได้แพง สามนี่แม่นเราเอาเอกสารของคนไทยเนี่ยไปขอแบบฟอร์มนั่นแหละก่อน ไปขอแบบฟอร์มอยู่แผนกก่อน อยู่ ปคสนั่นก่อน ก่อนที่ว่าเราจะเอาไปแปล แล้วก็เอาแบบฟอร์มนี้เราเมื่อเขียน เมื่อเขียนแล้วจั่งขึ้นมาเอาอิหยัง เอาเอกสารที่ว่าแปลแล้วนะ อ่า มาพร้อมนะ เขียนแบบฟอร์ม การเขียนแบบฟอร์มนี่พี่น้อง บ่ให้มีรอยขีดฆ่า บ่ให้มีรอยเปื้อนเด็ดขาด เราต้องมั่นใจก่อน ก่อนที่ว่าเราจะเขียนลง ก่อนที่เราจะเขียนลงในกระ อัน ในแบบฟอร์มเรานะ จะต้องมั่นใจคักแน่ก่อนจั่งเขียน บ่ซั้นถ้ามันมีรอยขีดฆ่า มีรอยเปื้อนแม่นมันใช้บ่ได้เนาะพี่น้อง นี่ก็คือขั้นตอนที่ว่าไปเฮ็ด ฟังมาฮอดฮอดหม้องนี้แล้ว รู้สึกว่าเป็นจั่งใด แก้วว่ามันโคตรง่ายเลยสำหรับคนที่ว่า เออ ได้ไปเฮ็ดมาแล้วหั้นนะ แต่แก้วไปเดินเรื่องเองหยังเองนั่น ตอนนั้นงมไปเนาะ ถ้าเกิดว่ามีพี่น้องหมู่คู่ผู้ใดที่ว่าเขามาฟังคลิปแก้ว แก้วเชื่อว่าจะต้องช่วยได้บ่หลายก็น้อยแหละ มันจะเป็นแนวทางที่แบบให้เราไป ดำเนินเรื่องได้แบบแบบง่ายหั้นนะ เพราะว่าตอนแก้วไปนั่นโอ้โห สุดยากเลย ต้องแล่นขึ้นไปแขวงไปเอาแบบฟอร์มแล้ว เอาแบบฟอร์มแล้ว เอาลงมา เอ้า เขียนแล้ว เอกสารบ่ทันแปลเดะ แปลก่อนแล้วจั่งมาผ่านเมืองอีก ผ่านเมืองแล้วจั่งขึ้นไปแขวงอีก เอ้า ต้องไปแปลใบแจ้งโทษก็ เฮาขอ แต่ว่าใบแจ้งโทษมันง่ายแล้วเนาะไปขอ ขอใบแจ้งโทษแล้ว เอ้า บ่ทันแปลเอกสารเดะ ลงเมือฮอดบ้านละ กลับขึ้นมาอีก เพราะว่าแก้วอยู่อยู่เมืองคงเนาะ บ่ได้อยู่ตัวแขวง มันก็เลยแบบ โอ้ โคตรแบบเสียเวลาเดินทางเลย แก้วไปเฮ็ดประมาณเดือนหนึ่ง ไปไปเดินเรื่องอยู่บ้านนั้นประมาณเดือนหนึ่งพู้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่ฟังมานี่บ่ฮอดเดือนแน่นอน ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องก็ได้ได้แล้วแล้วแหละ